ชมรถพิเศษจัดเฉพาะขบวน เก้าหกเก้า นะครับ ผมไม่แน่ใจต้นทางปลายทางเหมือนกัน แต่ว่า ตอนนี้กำลังจะวิ่งเข้าสายกาญจนบุรีครับ ดูแดงที่ผมถ่ายนะครับเป็นโค้ง ระหว่างสถานีหนองปลาดุกสาโกนะครับ ใกล้ๆที่อยู่รถถนนทรงพล เป็นรถดีเซลรางนะครับ ดีเซลรางสีใหม่เอี่ยมเลยด้วยครับ สามคันเลย